ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
เหมือนกับว่าตอนนี้สเกลพลังของถังซานมันโหดเกินไปอะแล้วอีกฝั่งหนึ่งสู้ไม่ได้เลยอะ
อืม อืม
เนาะ
อืม
รับคำสั่งล้มสะพาน ปักหลักป้องกันคูเมือง ใช้อาวุธบนกำแพงเมืองทั้งหมด สกัดทัพหน้าจักรวรรดิเทียนโต อย่าให้ข้ามแม่น้ำมาได้
ฟีลแบบ feel แบบว่าวิ่งไปก่อนใครรอดก็ไปอย่างนี้บอ
ใช่
ใช้จำกำจำนวนคนไว้ก่อน
ข้านึกแล้วไม่มีผิดต้องล้มสะพาน
โอเคพี่ถัง
พี่ถังดูยืนดูตั้งนานแล้วพี่ถังเออ
มาสักทีนะ คนตายอย่างเยอะอ่ะ
เออ
อันนี้ยืนทำอะไรอ่ะ
เอา ตอนแรกคือบุกด้วยกันไม่ใช่เหรอ
คนสู้ก็สู้ไปคนยืนดูก็อยู่
ทัพข้าถอยจากแม่น้ำห้าร้อยเมตร
เออจากแม่น้ำห้าร้อยเมตรจะทำอะไรแม่น้ำปะเนี่ยเพราะว่าเป็นเทพเทพสมุทรอะ
เอาจะเดินไปถึงแล้วตอนแรกอะ <laughs> จะเดินถึงแล้วนะพี่ถัง
ทำอะไรอ่ะเรียกน้ำเหรอเพราะว่าเป็นเทพสมุทรอ่ะ
นี่อาจารย์คิดจะ
อืม เอาน้ำขึ้นมาเหรอ
เออเรียกน้ำมาเลย ใช้พลังเทพสมุทร ครอบเอกภพอะไรอย่างงี้ปะเหมือนแบบ feel แบบใช้น้ำเป็นประโยชน์อะ
โอ้โห
โว้ว
ขนาดยังไม่เป็นเทพนะครับ
ใช่ใช้พลังเทพสมุทรได้เลยอะ
คิดดูดิครับ ทำลายสะพานเหรอ
เอาถ้าทำลายแล้วไปยังไงอะ
ก็ไม่ต้องไปไงจะได้แบบคนไม่เสียหาย
เอ้าก็ไม่ต้องมาแต่แรกปะงั้น
<laughs> ไม่รู้
เฮ้ยเขาโดนนี้ โดนพลังแบบเป็นร่างเดียวกันรวมรวมหลองรวม
เออ
เทพสมุทรข้าจะช่วยถังซานไปถึงเมื่อไหร่
เออ
น่าสกัดทัพเทียนโตมอบให้เจ้าค่ะ ข้าจะไปสกัดถังซาน
โอ้ยคนนี้ก็จะตุยแล้วเนี่ย
ทักษะที่หกแห่งจักรพรรดิแมงมุมฉีกวิญญาณ
ผู้อาวุโสโปรดช่วยข้าสกัดหมีปีตงข้าขอเวลาอีกหน่อย
ข้าจัดการเองเรื่องนี้ยกให้ข้า
โอ้สักที
ผมยืดกระดูก
มังกรกระดูกโผล่พ้นสมุทร เหินสู่นภาอากาศทะยานอย่างเสรี
เจ
โบยบินขึ้นสูงสุด ลมหวนท่องทัศนา
นี่
สับเหวลึกฉีกมิติ
สับเหวลึกฉีกมิติ โอ้โอ้
ทักษะที่เก้า เทวมังกรแหวกกระดูก
ว้า เอาสิครับ เท ตานได้วะ
โอ้
โอ้ยดูดพลังเขาอีกอะ
ไม่เห็นท่านลุงปู่แสดงฝีมือนานแล้ว
เออไม่เห็นลุงปู่แสดงฝีมือนานแล้ว โอ้ยคนนี้ตุยแล้วนะ
โอ้ยจนร่างจะสลาย อ้าวสลายไปแล้ว
ใช่
ดูดิขนาดสู้กับปู่ ปีปีตรงยัง ยัง <laughs> ถอยหลังเลยอ่ะ รวมพลังเลยแล้ว
เอาแล้วเรียกพลังจากใต้สมุทรแล้ว
เทพสมุทร เป็นเทพที่ควบคุมพลังแห่งน้ำที่จะใช้คูเมืองมาขวางทางผู้ได้รับเลือกจากเทพสมุทรโคตรขำเลย
ข้ายังไม่ใช่เทพสมุทรที่จะใช้น้ำมาขวางทัพของข้าเสียเวลาเปล่า
ไหน
นี่น้ำหายเหรอ
เปลี่ยนน้ำให้เป็นน้ำแข็งเปล่า
เจได้ของแท้วะ
ให้มันเดินได้อะ
ย้ายน้ำไปที่อื่นบ่ โอ้โหเอาคลื่นซัดเลยเหรอ
จริงเหรอ
เออเอาคลื่นซัดเลยอะ
อะไรอ่ะ
คลื่นนั้นอะ
โอ้โหแล้วทำไมเขาไม่ทำแต่แรกอ่ะ
<laughs>
<laughs> ขอโทษนะที่คิดดังไปหน่อย
สูงหนึ่งร้อยเมตรเชียวนะ
เขาจะ
โอ้คลื่นหนึ่งร้อยเมตร ถังซานไม่ต้องเป็นเทพก็ได้แค่นี้ก็พอแล้ว
ใช่
ถังซาน บังอาจนะ หลังสู้กับกูหรอ อาจารย์หมดพลังแล้ว
อ้าว
ประมุขกระบี่วายุตั้งขบวนคุ้มกันด่าน ท่านเป็นแนวสกัดสุดท้ายของฝ่ายเราต้องทุ่มสุดกำลัง
ยังไงอ่ะจะสกัดได้ไหมอ่ะ
กระบี่คำรามประจิมวายโย โรธากลืนกินขุนเขาทารา
ไหน
ค่ายกลจิตแสวงก้าวหน้า เสริมค่ายกล
โดนเหมือนเดิมแหละพลังเทพอะ
ใช่
ยังไงก็ไม่สู้อะเพราะว่าเคยใส่กันแล้วก็ไม่สู้นะ ไอ้กระบี่เนี่ย
เนาะ
ไม่เจียมสังขาร
เออ
จริง ไม่เจียมสังขารจริงคนละระดับเลยอะกระดูกเหมือนคนละเบอร์ไปเลยอะ
ฮะ
เฮ้ยเป็นมังกรเหรอ
อ๋อท่ามังกรนี่ แตก
ล้าวแล้วก็แตก มันคนละเบอร์กันอะ
ทักษะจากดวงจิตแห่งเทพสมุทรคลื่นสมุทรกราดเกรี้ยว
โอ้
อืมแตก
ดู
เอาสลายเลย
ทีมโซ ข้าสองประมุขของข้างั้นเหรอ
เออ ค่าสองประมุข
ค่าสองบวกมุกคืออะไรอะ
ประมุขกระบี่อันนั้นไง
อ๋อ
เจ้าของก็ฆ่าฝั่งตัวเองบ่อยเหมือนกันแหละเอาพลังอะ คนสำคัญของตัวเองอะ
อืม อืม
หนีทันแน่เลย เอ ชื่ออะไรนะ ปีปีตงอะน่าจะหนีทัน
อืมหนีทันอยู่แล้วแหละ
มีแต่ลูกน้องอะที่ตาย ไอ้พวกสำคัญอะหนีหมดนั่นไงไปละ ก็ไม่จบเหมือนเดิมแต่ก็ได้ด่านคืนแหละ แต่เราเสียคนไปเยอะอยู่นะ
หนีไปมันไม่ง่ายกว่าบอกหรืออาจจะเป็นเพราะแบบคำสั่งให้อยู่ก็เลยต้องอยู่ทำตามหน้าที่เนาะ
อ่าประมาณนั้น
อืม
ต้องยืนหยัดอยู่จนถึงแบบ
อืมถ้าตายก็ตาย
จน จนเขาบอกให้ถอยอะ
ชีวิตหาไม่นี่
จนปีปีตงบอกว่าถอยทัพนะก็ค่อยจะถอยได้อะ ซัดไปก่อนเดี๋ยวค่อยฟื้นฟูทีหลัง
เออ
คือว่าไหมน่าจะทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกเนาะมันอาจจะไม่เสียการสูญเสียอะไรไปมากขนาดนั้นอะ
อืมไม่มีใครสูญเสียเลย เออ
หรือมันเป็นแผนสุดท้ายที่เราต้องทำแต่ทำไมต้องเอาไว้แผนสุดท้ายล่ะในเมื่อเราใช้ได้อยู่อะ
ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> เนาะ
ถ้ามันเป็นตามความเป็นจริงที่เราอยากจะรักษาชีวิตคนไว้เราก็ควรจะใช้แผนนี้เป็นแผนแรกปะ แล้วก็ถ้าไม่สำเร็จก็ค่อยเอาบุกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ใช่ มันอาจมันอาจจะเป็นเพราะเขาเตรียมกองทัพมาแล้วไงอ่ะบุกสักหน่อย
ต้องใช้อย่างเงี้ยเหรอบ้ามันเสียคนไปมันไม่ใช่เรื่องตลกนะ
<chuckles> เออ
เป็นแสนอะ <laughs> ที่วิ่งมาเหมือนมดน่ะคือโดนเผาหมดเลยอะ
<chuckles> เออ
โอ้โหนึกว่าน้ำตก พลังเทพสมุทรก็คือสุดยอดมากเลยอะ
มันแบบเหนือธรรมชาติไปแล้วอ่ะ
ขนาดยังไม่ได้เป็นเทพอะถังซานยังใช้ได้ขนาดเนี้ยเอ้าอันนี้ก็จมน้ำ
อืม เอ้าทำไมไม่บินอ่ะ
<laughs> มันบินไม่ขึ้นน้ำมันซัดหรือเปล่า
เอ้า
มัน
ก็ก่อนน้ำพัดก็บินดีมังกร
มันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากไงเธอบินไม่ทันโอ้โหน้ำท่วมเลยอะ นี่ไงเขาเกาะอันนี้ไว้อยู่
มันบินได้ทำไมไม่บินหรือบินได้ไม่นาน
บินไม่ทัน เออคลื่นมันเร็ว
แต่ถังซานก็รวม พลังไว้ <laughs> กว่าก่อขึ้นมาก็เห็น
เอาไม่เป็นไร
เอา
ก็แค่แบบสำลักน้ำ
อยากอาบน้ำให้
<laughs> ล้างล้างล้างด่านล้างด่านซะหน่อย ฮะ
ฮะ
ดาบใคร
เออ ดาบใครอ่ะ
ทักษะของถังซาน เกือบเทียบเท่าเทพแล้ว
ดาบใครอ่ะ พรหมยุทธ์คนนั้นเหรอที่เป็นที่เป็นดาบ
อันนั้นสลายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอดาบใครอ่ะ
ไม่แน่ใจเลย
ทำไมถ่ายให้เราดูอ่ะ
อืม
เหมือนมีอะไรแล้วก็มีแบบสายคล้องด้วย
อืม
เหมือนเนคไทอ่ะ
เหรอ
ใช่แบบสายเหมือนเนคไทอ่ะแต่ว่าไม่ใช่เนคไทหรอกแต่อาจจะเป็นสายโพกหัวหรืออะไรใช่ใช่ไอ้แก๊งผ้าโพกตานั้นปะ
อืมอาจจะแก๊งผ้าโพกตาเนี่ยกระบี่เสียวฟ้าเนี่ยรู้สึกว่ามันพลังห่างกันเกินอ่ะ เกินไปอ่ะ
ปีพี่โตต้องไปอัพเวลแล้วนะ <laughs> ไม่งั้นแบบไม่ชนะแน่นอนอ่ะ
ต้องอัพอย่างเยอะไม่ใช่แบบนิดเดียวด้วยนะ ขนาดสู้กับปู่ยังสู้ไม่ได้เลยตอนเนี้ย ทีพีตรงอ่ะ
สำลักน้ำกัน เอ้า
อืมที่จริงรอเฮเลยก็ได้นะไม่ต้องบุก <laughs> นี่
กล้ารับคำสั่งกองทหารม้าหนักกองทหารม้าเบากองทหารราบแยกกันสามทางบุกเมืองฆ่าศัตรู
เออนี่แหละมันต้องเป็นอย่างนี้คือหมายถึงว่าต้องใช้พลังอย่างนี้ก่อนให้ศัตรูมันอันนี้ไม่ได้แล้วค่อยบุก ไม่ใช่ว่าไปบุกตั้งแต่แรก
อืม
เสียคนไปหลายพันคนเลยอะตอนแรกอะ โอ้กว่าจะวิ่งถึงไม่คงไม่โดนอะไรอีกนะ
อืม
เสี่ยวซานซัดน้ำท่วมด่านเชียนหลิงทำลายฐานทัพศัตรูจนสิ้น
น้ำมาใช้เสียแรงมหาศาลอย่างที่คิดเอาไว้ ไม่อาจฟื้นตัวในเวลาอันสั้นได้
อ่ะไปไปเอาพลังกัน จุ๊บสักทีหนึ่ง <laughs> เติมพลัง
เมื่อกี้เสียพลังไปเยอะจะไม่เป็นไรนะ
ตอนนี้อาวุธคุ้มกันเมืองของจักรวรรดิดูจะเสียหายหนัก รีบแยกกันลงมือทำลายกลไกบนกำแพง
เออ
ลดภาระการรุกคืบ
ต้องแบบนี้ต้องทำลายให้อาวุธเขาพังแล้วค่อยบุกเนาะเธอ
บุกที่กอง
เออ
หากพรหมยุทธ์ของฝ่ายศัตรูดักโจมตีเดี๋ยวข้าจัดการให้
นี่
ข้าเจ็บแค่เล็กน้อย สู้ได้สบาย
ปูเจียน
เช่นนั้นต้องรบกวนท่านภารกิจสังหารปีปีตงข้าจัดการเอง
พี่ระวังตัวด้วย
สักทีเถอะสังหารได้สักทีเถอะขอร้อง
ต้องชดใช้ให้กับการกระทำที่ชั่วร้ายของพวกมัน
หากไม่ใช่เพราะข้ามีภารกิจสำคัญจะต้องตามเจ้าสัตว์ประหลาดน้อยไปบุกสังหารด้วยนะ
ภารกิจอะไรอ่ะ
<laughs> มีอะไรสำคัญกว่านี้ด้วย
เออ
ทัพใหญ่จงฟัง สู้ศึกนอกเมือง หน้าหน้า หากมีใครบุกรุกเข้าเมือง เจ้ากับเสี่ยเย่ไปสกัดเอาไว้
อาจารย์ จะสู้กับถังซานคนเดียวเหรอ ท่านยังไม่หายดีเลย
เรื่องนี้จะไม่ต้องห่วงข้าย่อมมีวิธี ถ่ายทอดคำสั่งข้าเปิดใช้กลไกทั้งหมดในเมืองอย่าปล่อยให้มดปลวกที่บุกเข้ามารอดกลับไปได้
มดปลวก
ค่ะ ท่านพี่ไปกับข้า
มีเปิดกลไกแล้ว ไม่เสียหายเหรอเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เปิดกลไกทั่วเมืองคืออะไร
ยิงเองเหรอ
อ้าว ไม่เสียหายโอ้มีคนขึ้นมาด้วยแบบฟึบเหมือนมันลิฟต์ ไม่เป็นไรเลยเหรอเมื่อกี้
โอเค
สรุปเมื่อกี้พี่พี่เสียพลังไปตั้งเยอะ ไม่เป็นอะไรกันเลยเหรอ อ้าวอาวุธก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนี่
เออ เดี๋ยว
โอ้ยไม่จบอีกแล้วอ่ะเริ่มวนลูปอีกแล้วอ่ะ
ใช่
บุกได้แล้ว
ไอหมอนี่ปาหอกไปแล้วได้แต่ป้องกันแล้ว เหลือหอกอันเดียวไม่ไม่มีอันโจมตีนะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เนี่ยกระโดดปาหอกไปแล้วเหลือแต่โล่ไหม
อ๋อ
แล้วเข้าไปตีเขาไงอ่ะ
ระวังเขาผลักบันไดอีกนะ ฉันตายตั้งแต่ผลักบันไดลงแล้ว <laughs> หัวท้องพื้น
ไม่เธอตายตั้งแต่เธอวิ่งแล้วเธอเหนื่อยละ <laughs> ยังไม่ถึงหน้าประตูเลย
ยืนหอบอยู่
เป็นลม
หายใจไม่ทัน
เออหายใจไม่ทัน
ถ้าจะเป็นลบฉันขอทำหน้าที่อะไรรู้ไหมอันตรงตรงที่มันใส่ลูกลูกระเบิดแล้วก็ให้มันมีอัตโนมัติฉันก็จะยืนใส่ลูกระเบิด
เออ
เออสัตว์เลยโอ้ ซาซานไปไหน
ไป
หาองค์สังฆราชเหรอ
อืม
มา
ฝากหลอผู้อาวุโสกับพวกเจ้าด้วยนะ
ทีก็มีฉันสิ้นเจ้าอีกแล้วล่ะ
หนึ่งตอนหนึ่ง
ต่อให้เจ้าหนีได้เร็วแค่ไหน ก็หนีไม่พ้นกระบี่เจ็ดสังหารไปได้ วันนี้เท่าอสรพิษไม่ได้มา งั้นก็ให้เท่ากระดูกอย่างข้า เล่นกับเจ้าแล้วกัน
อ๋อ
ของบุพการีต้องชำระ
เขาต้องให้ airtime เท่ากระดูกไงเท่าอสรพิษเขาเลยไม่มา
เออมีภารกิจสำคัญก็คือต้องให้ airtime เพื่อน
ปีปีตงวันนี้ข้าต้องสังหารเจ้าก่อนจะเปิดศึกปลอบขวัญวิญญาณผู้บริสุทธิ์ที่ตายเพราะเจ้า
อ่า